ห่วย ผู้ใดมาอีก โอ้ เอ้ย โอ้โหย มาอย่างเท่เลยอะ อุ้ย เสื้อคุ้นๆ เลย ผู้ใดนี่ ไอ้
พี่ชายเตครับ
เอ้า พี่ชายเต
ครับ
ห่วย ชื่อหยังครับ
เติมครับ
ห่วย เติม ทีมหยังนี่
หมอนรองกระดูกครับ
หมอนรองกระดูก โอ้ บ่แม่นหมอนทองเนาะ <laughs> หมอนรองกระดูก โอ้
ที่มาสมัครเต็มยังครับ
ไอ้
ประธานฮ่างครับ
ประธานฮ่างครับนี่ ตอนนี้ได้ 23 ทีมแล้ว เหลืออีกหนึ่งทีม
บ่ครับ
เออ
ไปเอารถอัน ฮะ ติดตมไปโดดดันซ่อยนะครับ
โอ้ย รถติดตมบ่นี่
ครับ
จะได้ย่างมานี่
แม่นครับ
อ้าว หุย ขี่รถหยังมาฮะ
อันหกล้อครับ
หกล้อ โอ้ รถรับส่งนักเรียนครับบ่
ครับ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดอันนี้ ชุดก็เป็นอันนั้น บ่แม่นบัก บ่แม่นอันเติมแล้วนี่หั่น
นี่ครับ
มันออกไปทางบักจ้าติงหน่องเลย <laughs> อ้าว หุย สุดเนอะ มันคือสั้นช่วงใต้ใต้ฮะ ขาสั้นบ่หรือจะได คือเป็นทรงนี้
มันเป็นสไตล์ครับ
โอ้ โอ้โห อันนี้แหละครับ เติมพี่ชายเตโพโพด